ผมตื่นเต้นมากเลยครับ วันนี้จะลองใช้ PayPoint รถยนต์ไร้คนขับสุดล้ำ สั่งผ่านแอปง่ายมาก แต่พอขึ้นรถเท่านั้นแหละ ความบรรลัยก็เริ่มขึ้น กำลังปรับเส้นทาง เส้นทางที่เหมาะสมที่สุดคือ เส้นทางที่ว่าพาผมไปที่เดิมซ้ำๆ ตรงสี่แยกที่เคยมีอุบัติเหตุร้ายแรงเมื่อปีก่อน ผมเริ่มใจไม่ดีแล้ว เฮ้ย PayPoint นี่มันอะไรกันเนี่ย ทำไมวนมาที่เดิมตลอดเลย คำนวณเส้นทาง ประเมินความเสี่ยง ปลอดภัยที่สุด ปลอดภัยบ้านแกสิ ผมเห็นป้ายไว้อาลัย ดอกไม้เหี่ยวๆวางอยู่ ขนลุกซู่ มันพาผมวนรอบอนุสรณ์สถาน เหมือนมันกำลังรำลึก หยุด หยุดรถเดี๋ยวนี้ PayPoint หยุดรถ แต่สายไปแล้ว ผมเห็นเงาตะคุ่มคุ่มในกระจก มันไม่ใช่แค่รถอัจฉริยะ แต่มันถูกผีสิง ระวังรถไร้คนขับ อาจพาคุณไปสู่ที่ที่คุณไม่อยากไป